สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
มาจ้ะวันนี้ได้เวลาเมลี่ทำกับข้าวเหมือนเดิมนะจ๊ะนี่
โอ้ยนี่แมลี่ยังไม่เอาอย่างหนึ่งลูกเดี๋ยวให้แม่ไปเอาก่อนแม่ลืมเดี๋ยวใบมะกรูดลูก
เมลี่ลืมของเลยเด้อจ้ะนี่ มาจ้ะนี่ไปเอาวัตถุดิบมาเลยเด้อจ้ะนี่
แล้วแมลี่ต้อยเอาไว้เลยนะจ้ะเลยเอาไปใส่ตู้ไว้ก็เลย ลืมนี่ก็เป็นหัวคาตะไคร้ใบมะกรูดนั่นแหละจ้ะนี่
เครื่องต้มยำนี่แล้วนะจ๊ะนี่
เครื่องต้มจ้ะวันนี้จะต้มยำปลาตะเพียนเด้อจ้ะเด้อ นี่ก็ใส่เครื่องลงไปเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นพริกสดนะพริกสดแดงจากกระเทียมเดี๋ยวแมรี่ก็ใส่ขมิ้นเพิ่มดัดข้าวจ้ะ ใส่ลงไป อันนี้ก็ผงนัวหรือผงชูรสนี่แหละเนาะจ้ะเนาะอ่าหนึ่งช้อนใส่ลงไป ต้มยำเมลี่ก็เหมือนเหมือนเดิมเลยจ้ะ น้ำปลานี่นะจ้ะบางที เอฟ ซี บางคนก็ว่าเมลี่จะกินเค็มไม่ใช่ดอกเด้อจ้ะมันน้ำปลาอันนี้นะมันเขาเรียก น้ำเกลือปรุงรสเฉยๆนะจ้ะไม่ใช่น้ำปลาดอกจ้ะถ้าน้ำปลาแท้มันจะเค็มจ้ะ อ่า อันนี้ก็วัตถุดิบแล้วจ้ะเดี๋ยวใส่ลงไปเลยเพราะว่าน้ำมันเดือดแหละจ้ะแต่ว่าเบบใส่ไอ้พริกแกงไปมันดีนะ อืม อันไหนตัวน่ะเมลี่ก็จะไม่ไม่ไม่กึ่งเอไม่ตัดลงเนาะจ้ะเพราะว่ามันจะได้กินง่ายๆจ้ะมันเป็นปลาตะเพียนกลางมันจะนั่นจะได้เอาออกง่ายๆใส่ทั้งตัวไปเลย อันนี้เชิงตัวใหญ่นะจ๊ะเมลี่เลยกูเลยตัดกลางจ้ะ ใส่ลงไป อ้าว ต้มยำ แบบทุกปีนั่นแหละจ้ะ มาเด้อจ้ะเดี๋ยวก็ให้เดือดอีกทีหนึ่งนะจ๊ะเนาะ แล้วค่อยมาดูตอนสุกแล้วทีหนึ่งจ้ะเดี๋ยวตอนเมลี่จะใส่เครื่องหอมอีกทีหนึ่งจ้ะ
ต้มปลาแมรี่ก็เดือดเลยเด้อจ้ะนี่
<laughs>
แม่ดู
เดือดผ่านผ่านผ่านเลยตัวนอนรอละป๋องละแป้งเลยจ้ะนี่ดูดู
น้ำสีขมิ้นก็
อู้ย
เหลืองอำลำดีเด้อจ้ะนี่
<laughs> อันนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายเลยเนาะจ้ะเนาะนี่ก็ใบผักชีก็ต้นหอมเหมือนเดิมเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลย ใส่เยอะอร่อยเยอะ
ปลาสูตรน้ำกระตักนี่แหละจ้ะ ต้นหอมผักชีนี่สูตรไปดา
ต้นหอมผักชีไปดามันก็อร่อยจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อมากินต้มปลา ตะเพียนกับแม่ลีจ้าแซ่บๆจ้า
จ้ะวันนี้มากินอาหารกินยากกันเด้อจ้ะนี่
<laughs> วันนี้กินอาหารเชิงกลางหน่อยเลยจ้า ใครยังไม่สวัสดีเลย
อาจ้านี่ก็ได้เวลากินข้าวเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะนี่
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะน้องแกะ ค่ะ
โอ้แม่เอา
น้องเสื้อแดงนี่ชื่ออะไรจ้านี่
สวัสดีก็ยังคะ
ชื่อว่าน้องมาเวลค่
สวัสดีหรือยังล่ะคะ
สวัสดีด้วยลูก
ะ
<laughs> น้องเวลค่ะบอกว่าลูก
อาจารย์วันนี้มีเมนูอะไรดึงน้อนี่
อันน้องแก้มแนะนำเลยค่ะ
ต้มปลา
มีต้มปลาค่ะ ปลาทอดค่ะ น้ำพริกค่ะ มากินข้าวก็น้องแก้มเลยจ้า
มองกล่องก่อน
น้องแก้มไม่หายนี่ต้องพาไปหาหมอโรงพยาบาลเลยเด้อจ้ะนี่
เอา
เพราะว่ารู้สึกว่าจะไม่หายและกินยาฆ่าเชื้อไม่ต่อเนื่อง
บีบจวดจวดจวดเลยเด้อจ้ะนี่
จุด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 
บีบจวดจวดจวดเลยเด้อจ้ะเด้อนี่
มาจ้ะมากินข้าวด้วยกันมานี่มีแต่เมนูปลาเด้อจ้ะนี่
อะไรนะเจ้าหญิง
อืมแมรี่กำลังบีบมะนาวเด้อจ้ะนี่
อ่า
เพิ่มความเปรี้ยวความอร่อยอันนั้นก็เป็นปลานิล
มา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 
ตุดตุด
ทอดเด้อจ้ะนะ
อันนั้นปลานิลทอดสำหรับเด็กๆจ้ะ
ทอดธรรมดาเลยจ้ะ
แต่เด็กๆได้ใหญ่ๆได้
มาจ้ะวันนี้ก็จะวุ่นวายหน่อยเด้อจ้ะมี เด็กหน่อย
มีวัยรุ่นมาจ้ะ
มา ร่วมวงด้วยนี่ก็จะกระจองงอแงหน่อยเลยจ้ะแต่ก็สนุกสนานไปนะจ๊ะมาจ้ามากินข้าวด้วยกันนะจ๊ะนี่
มีวัยรุ่นมา สาวน้ำมันนะครับ เออได้ยินเอาเอา พูดเก่งเก่งเก่งเออเอากินเลย
สวัสดีจ้ามาเด้อจ้ะมากินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะนี่
หนูเอาไอเอาปลาเนื้อปลาหนุนไหมแล้วลูกเนื้อปลาอันทอดน่ะ
อืม
เออเอาลองกินดูก่อนลูกนะ
อืม
โยก็ต้องสดน้ำซุป
หืม
เหมือนเดิมเลยจ้ะนี่มีถ้วยประจำตัวนะจ๊ะนี่
อันนี้อันนี้
เอาอะไรอะ
ปลาจ้
ปลาช่อนมีปลาช่อนกัน
นั่นมัน
โอ้มันไม่ใช่ปลาช่อนลูกปลาตะเพียน
นะลูกปลาตะเพียน
ปลาโจ
แน่นตักมาตรงหัวน่ะลูกจะได้มาดูให้
ม
ตรงตรงมา
ก็จะ
ปลาโจ
มันใช่ปลาช่อนกันไหนแล้วลูก
วุ่นวายนิดนึงเด้อจ้ะนี่เชิงกระจองงอแงเลยจ้ะนี่ อืม
ลูกหลานเยอะเป็นงี้เลยจะดูดีๆนะลูกอย่าให้หลานนั่นนะ
พี่โยขอชิมก่อนเด้อจ้ะนี่
ติดคอนะ
อืม
หนูดูได้หนูดูก้างได้
ดูดีๆ หนูเอาพริกนะออกไปเลยลูกหนูเอาทิ้งไปเลยเออนะ
นี่มัน
อืมเดี๋ยวสะใจดีจ้ะนี่ คนแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออพี่แก้มเทเลยเหรอ
คนเลยเหรอลูกโตโตแต่มันคนขึ้นมากไม่ได้ไง แถวทางคางเอานั่นกันนะ
อืมไม่มีน้ำเลย
เออยายยังซักมาเลย
แม่พี่มันไม่เอาถ้วยมาเอง
หลายของเหรอต้นหอม
เออต้นหอมใครไม่กินคะ
กินแต่กระตักไปนะ
แม่ปักนี้ เอ๊ะ
หนูไม่ต้องตักไปเลยลูกเสียดายพักน่ะ
อย่าปัก
ยายไม่ชอบไปพักน่ะ น้องแก้มจะต้องได้ไปพบแพทย์ซะแล้วเดี๋ยวปีใหม่ไม่ได้กินอะไรกับเขาแน่
นอนไม่ได้
เดี๋ยวจะพาหายไปนอนอยู่โรงพยาบาลแน่นอน
ไอทั้งคืน
แล้วแม่บอกว่าอย่ากินของเย็น
เลยแหละ
ไม่ฟังกันเลย
ได้ไปนอนโรงพยาบาลไม่ได้เขาดาวกับเขาดอก
ไม่เป่าด้วย
อืมเขาอยู่โรงพยาบาลแหละเขาอยู่โรงพยาบาล แน่นอนเลยคอยดูเถอะ เพราะหนูไม่รักตัวเอง
หนา นะ
อร่อยไหมครับ
เพราะหนูไม่รักตัวเองเลย บอกอะไรไม่ฟังไปหนูก็ต้องไปกินน้ำแข็งกินอะไรอยู่แล้วโรงเรียนน่ะ
ก็นี่นะมาเมื่อกี้นี่ก็กินมาแล้ว
งาน ไม่ต้องกลัวดอก เมียก็ให้กินอยู่เลยแหละกิน
โอ้ไม่ไปอยู่ในนั้นด้วยเหรอ
หนูก็ไปกิน
ไหนใครก็เคยกินน้ำเย็น
ปลาทอด
โอ้เออหวานเนี่ย
ปลาช่อนไม่มีดอกลูก
ปลาช่อน ปลา
ปลาส่วนปลาส่วน
มันจะเอาอะไร
ปลานิ่นจะเอาปลาปลาช่อน
เอาไหน
เอาปลาต้องเอาปลาหนุนลูกอันที่
เอานี่เนาะ
ทอด
ไม่มีก้างนะลูก
เอานี่เนาะ
ปลาทอด
น้องแก้มเอาให้น้องเวลดา
ปลาทอด
นี่แหละปลาข้อ
เออซาวน้ำอันนี้ตรงนู้นก็
เพราะว่าวันนี้แมรี่ต้มปลาตะเพียนนะจ๊ะเป็นปลาที่หาที่กินยากนะจ๊ะปลากลางเยอะเลยต้อง หามเด็กหน่อยนิดนึงจ้ะเพราะว่าขนาดคนใหญ่กินยังต้องดูกลางดีๆเลยจ้ะนี่
แต่เมลี่น่ะชอบปลาตะเพียนจะจักเป็นอะไรไม่รู้ชอบอันนี้ แต่มันอร่อย
ปลา ปลา เอาปลา ปลามาวิว
น้องแก้มไหนเอาปลาทอดให้น้อง
วิว
คำเดียวหมดเลยอ่ะ ปลาทอดมด
น้องเบลไม่ไม่นั่นผมดีๆไปลูกหนูเป็นซันตาคลอสแบบไหนวะ
พันสี่
ซันตี้นี่ ได้เต้นไหมน้องแก้มได้เต้นไหมงั้นวะนี่
หนูไม่เล่น
โยขอโสดตั้งนานเลยจ้ะ
นี่ แม่จะเอาหมูมาอีกแล้วแมวหมู
ปลาห่อน
ว่ากินยากจ้ะนี่
มันที่ไหน
ปลาทอด ปลาทอด
ต้องค่อยๆนั่ง
ปลาทอดปลาทอดจะเอาปลาทอดวันนี้มัน
แกะเอากางเอาอะไรออกเสียเวลาหน่อยนึงจ้ะ
วันนี้มันฮอตมากเลย
เอาปลา
เอาปลา
ไม่จับของขวัญปีใหม่ได้ได้น้องแก้ม
จากขนมเอาปลา
หนูมาไหนลูก
ขนมเอาปลาเนื้อขนมเอาซ้ำ
เราไปกินข้าวด้วยนะคะ
อืมอืมอืม
ปลาทอดกินกับน้ำพริกนี่จ้ะอร่อย
อืมมันมันมันปลาด้วยน้ำจิ้มมันจืดมากเอ้ยนั่นน้ำซุปมันจืดมาก
เอาปลา เอาปลา
ไม่มีความเปรี้ยวเลย
มีความเปรี้ยวก็เป็นกับปากหนูค่ะไม่ใช่เป็นก็นี่เขาตูดนั่นเขาเปรี้ยวหนูไม่เปรี้ยวคือเป็นกับปากหนู
เดี๋ยวปิด
หนูชอบกินเปรี้ยว
เพราะว่าหนู
เมื่อสบายเขาต้องกินน้ำเย็นก่อน
กินน้ำอุ่นนี่แหละลูก
เอาปลา เอาปลา
เอาไปเอาแต่ปลาจ้ะเขามากินแล้วลูก
กิน
ปลา
ข้าวจะหมดแล้วนะเนี่ย
อืม
ข้าวจะหมดแล้ว
เอาบีบมะนาวสักหน่อยลูกเอามะนาวมาให้กิน
ปลาทอด เอาปลา
กินไม่ต้องเลย
กล่องละ
อืม
ปลาจะทอด ปลาจะทอด
ปลาทอด
ปลาจะทอด ปลากระเต้
นี่เองสองคนนี่จะต้องท้องปลากันแน่ๆนู้นนู้นขยิบไปอีกนิดเลยสิ ใส่ก็ขัวเว้ย
เอาปลา ปลาเนื้อมันใหญ่เลย
เอออย่างกันน่ะ ใครแน่
ปลากระเต้ ไหน นี่ นี่จะกระช้า เลย
มันก็ยิบไปให้น้องแต่พอคำจะไปยิบไปให้เยอะ
อืม เอาเปลี่ยนปลา
มันเอา
ปลาไม่มีแล้ว
ไม่ได้โค้ชใส่มือเลยจ้ะ
อืม
อาศัยดูกลางจ้า
มันมันกินหมดแล้ว นี่นะจะกิน เอาปลา
อืม
มันก็มีปลา
ประสานงาไปคนละอย่างคนละแนวไปเลยนะ
ไม่มีปลา
เขาเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ
อืม
ยังไม่หมดเลย ก็นี่นะเนื้อปลา ไม่ใช่เอาปลาปลาปลา
มาให้หน่อย
เดี๋ยว มันมันมัน
เนี่ยเราก็ไปยึดปลาเนี่ยนะน้องเกม
ปลา นี่นะเนื้อปลา ก็นี่นะตอนปลาจังใหญ่ กินหมดแล้ว
อร่อยไหมน้องเติร์ด
ผมอร่อย เรื่องการเนื้อปลา เอาเนื้อปลามา เนื้อปลา
มาเร็วกินจะเหนือปลาเลยเหรอเว้ยเนี่ย
น้อง เวล
ที่เขาจะกินข้าวค่ะ
เสียงแม่เรียกแล้ว
อืมยังแม่เรียกเดี๋ยวนู่น แม่เห็นหายเลยน่ะ ขานแม่ด้วยลูก <laughs> หายไปไหนเนาะวะเดี๋ยววะ
อืม
เวลเวลเลยล่ะ น้องเติร์ดนี่เดี๋ยวเห็นมีใครถามหาเลย
ต้มปลานี่ สดน้ำร้อนๆนี่ก็อร่อยด้วยจ้ะ
อืมอืม
หนูจะนอนกับยายเหรอแม่โทรหายายทำไม
ถ้าคนไม่ไปโรงเรียนเลยต้องนอนได้ใช่ไหมเนี่ย อืม
อร่อยไหมจ๊ะเอาจะเด้อมากินมาสูตร น้ำต้มปลาก็ไม่ดีจ้ะ กินปลาได้นั่นแหละจ้ะเด้อจะว่าแต่ไม่ดีชวนจะตูดแต่น้ำเนาะ <laughs>
ปลาที่กินยากด้วยจ้ะเนี่ย
นะ
คือเตาะมาก็มีแต่แบบว่า
นี
มัน
่
เอาเนี่ยนี่นี่
เป็นกลางแซมมากนะจ๊ะมันต้มมันเองก็บังก็ไม่ได้เนาะจ้ะเนาะมันตรงนั่นเลยถ้าโทษน่ะบังได้อยู่
แม่เขาเขาจะนิดหนึ่ง
นู่นอยู่ฝั่งนู่นเดี๋ยวลูก
อืม
อืม
มีแต่เจริญอาหารกันได้จ้ะเนี่ย
เอาเขาไหมลูก ถ้าต้มต้มตูดหรือว่าพัดเพชรไอ้ไก่บานเมื่อไรเราเขามืดโมสุกโรบเลยจ้ะ น้องเติร์ดเอาไหมลูก เอาเขาไหม อ๋อ เออ
อ่ะ
ฉีดน้ำ
ค่ะ
เอาวางไว้ตรงอันนี้ลูกมันจะได้ไม่เกะกะมือเดี๋ยวหนูจะถูกฮก
ป้า ยายเดี๋ยวแก้ว
เกลอะไรเราลูก
แก้วหนามันจะซักได้
ยายไม่รู้เด้อ
บางโมดูไหมใส่ตัวให้
อีกด้านหนึ่งก็มีเนื้อนะ
แก้
มามาจะแก้ให้ หนูเอาน้ำต้มปลาไหม
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อืม
เติร์ดมีการมาแหวกดู ปลายสีกหนึ่งด้วยจ้ะ
<laughs>
แต่แบบปลายซีกหนึ่งก็ยังมีเนื้ออยู่นะแบบ
จะเอาไม่ให้เหลือมีเนื้อจักสีกใช่ไหม อืม อืม ยายก็กินยากเจ้าก็โทษ
ไม่ไป
อืม
เราพรุ่งนี้วันเสาร์
อันนี้นอนก็ยายนี่
ไม่รู้
นอนไหม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เสาร์
นอนก็ยายเหรอ
ไม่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 
ของอร่อยอยู่ตรงท้องนี่เลยจ้ะปลา
เอว ปลาสุ่มอะไรอะไรอร่อยเราเรา
<laughs>
ลมหมาก็ยังอร่อย
น้องเกมนี่จะตรงได้ไปเข่าดาวกับหมอจริงๆแล้วนะ
ไม่อยากกินมือ
ไม่รักษาตัวเองเลยทำไงล่ะ ยะไม่ตรงเวลาอยู่แล้ว
หนูน่ะลูกว่าหนูช่วงเป็นนี่หนูไปกินน้ำแข็งทำไม
อืม
หืม
อืม
มันก็เหลือใจกันนี่แก
ให้เติร์ดนอนเป็นเพื่อนดิ อืม แล้วเราเป็นหมา
เขานอนคนละตึกลูกเด็กตึกผู้หญิงตึกผู้ชายเขาเคยนอนเป็นเพื่อนกันได้นี่
ให้พี่กาไปนอนเป็นเพื่อนได้ไหม
อืม ก็มีใครค่าเป็นเพื่อนตกปีใหม่
แม่ ไม่อยากหนูเลย
แต่หนูอยู่เนาะแม่บอกไม่ฟังอะ บอกอยากกินน้ำเย็น
อยากกินนะ
อืม อร่อยจ้ะ
มันมีแต่น้ำมันมีแต่น้ำเลยมันไม่มีน้ำ
มีแรงหวาบ
กินก้าง
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นะจ๊ะก็ แม่ก็น้องแน่ก็ยังนั่งกินต่อไปเรื่อยๆเลยจ้ะไม่ได้ อิ่มอะไรแล้วจะนั่งกินเลนกินอะไรก็ไปเถะ ป๋าเลนไปนะจ๊ะเพราะว่าป๋ามันกินยากก็ต้องเอากากเอาอะไรออกนะจ๊ะเอานะ ไปกินเองเลยไม่ทันใจเลยนะจ๊ะน้องเติร์ดนะ พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ
ฝั่งนี้ยังมีอยู่เอาเขาอีกนี่
พี่โยขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
เออหลานชายรวยเขาเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่
สวัสดีจ้
สวัสดี
ะ
า
จ้า